สวัสดีค่ะ วิไลลักษณ์เพชรสุรักษ์นะคะปองหงาค่ะปลัดอำเภอชุมพลบุรีนะคะ วันนี้เราจะนำเยาวชนศูนย์ ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอชุมพลบุรีนะคะ มาเล่นกิจกรรมปิดตาดีดฝาขวดนะคะ มาดูว่าเด็กๆจะสามารถปฏิบัติภารกิจได้หรือเปล่านะคะ ตัวแทนแต่ละสีนะคะห้าสีนะคะ ชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสมบัติเพ็งสว่าง ชื่อเล่นชื่อมาครับ เป็น ตัวแทนสีแดงครับผม
แล้วดีดครับลองดีดดู ดีดดีครับดีดอีก โอเค ตาครับหลับตาหลับตา ชึบขยับมาฝั่งซ้ายหน่อย ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว โอ้ลืมตาครับลืมตา
ภูมิใจครับ
ภูมิใจเนาะ
ได้ตั้งสติครับผม เหมือนนักรบแทนวันน่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อนุกครับ ชื่อจริงอนุสรณ์พรสถิตวรกุลอยู่สีเหลืองครับ
มั่นใจแค่ไหนครับ
80% ครับ
80%
ครับ
โอเค ลองดีดดูครับ หลับตาก่อน ขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีก โอเคครับเปิดตาครับเปิดตา รู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกไงบ้าง
รู้สึก
<laughs> รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงคะ
ในเล่าความรู้สึกที่หลังจาก ปิดตาแล้วก็เปิดตาออกมาครับ
อืมยากครับ
ยากไหม
ยากครับ
สวัสดีครับสินเพชรกลวยทองครับชื่อเล่นชื่อดือครับ เป็นประธานสีชมพูครับ
มั่นใจแค่ไหนครับ 100% มั่นใจแค่ไหนครับ
50/50ครับ
50-50ทำไมลดถอดลงมา เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
ครับเมื่อกี้ครับมันกะไม่ถูกครับ
เหมือนภาพมันหลอกไหม
ครับผม
หลับตาสนิทครับหลับตาเลยหลับตาเดี๋ยวจะให้พอท่านปิดตาหลับตาครับหลับตา ทีนี้ลองดีดครับ ดีดแล้วครับ ดีดเลยครับ ดีดเลยครับดีดเลยครับ
ขวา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  ขวานิดนึงขวานิดนึงเอาซ้าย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 นิดนึงมาข้างหน้ามาข้างหน้าข้างหน้า
เอาเลยครับเอาแล้วนั่นแหละ
ดีเลย
ดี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 
นั่นแหละ อ้าว ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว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 
ตานิดนึง
โอ้ ลืมตามาครับลืมตามา ครับโอ้สุดยอดครับเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราปฏิบัติภารกิจ เป็นไงบ้างครับเราดีดฝาขวดถูกรู้สึกไงบ้างครับ
ครับผม ก็ดีใจครับ
ตอนที่ปิดตารู้สึกไงบ้างครับ
มืดหมดเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสุริยันจันเสน ชื่อเล่นชื่อยัดครับ เป็นหัวหน้าสีฟ้าครับ ดีเลยบ่ครับ
ดีดเลย
บ่ถึง
โอเค เป็นจะได้ครับที่นี่
ครับ
สึกจังไหนง่ายบ่
ง่ายอยู่ครับ
ครับที่นี่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
100% เนาะ
ครับผม
ครับหลับตาสนิทเลย ทีนี้ครับมา โอเคครับยื่นมือมาอีกนะครับ เพื่อนๆช่วยบอกได้นะครับ
สูงอีก สูงสูง
ดีดได้เลยครับ
มาอีกมาอีก มาอีก
ต่ำจะหน่อยหน่อย นิด
บอเออคืออีกใช่ไหม นั่นแหละ
ครับโอ้สุดยอดมากๆเลยเอามือออกครับ รู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกไงบ้าง
ครับ
<laughs> รู้สึกยังไงเนี่ย
จำเจ้าของบ่ได้
เป็นจังไงตอนปิดตาแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
แนมบ่เห็นครับ
ยังไม่เห็นเนาะ
สวัสดีครับ ผม ชื่อกฤษฎาพรชีวจรครับชื่อเล่นชื่อนนท์ครับมาจาก บ้านพนม่วงตำบลไผ่ขลาอำเภอชุมพลบุรีครับ เป็นตัวแทนหัวหน้าสีส้มครับ
ครูสันติถามหน่อยว่าเรารู้ไหมว่าเรามาทำอะไรครับเนี่ย
ยังครับ
ไปทำอะไรผิดมาไหม
ไม่มีครับ
ผิดกฎของค่ายมีไหม
ไม่มีครับ
มั่นใจ
ก็มีบ้างครับที่ ทำผิดตอน เขาตรวจ จับยาเสพติดได้แล้วโดนลงโทษครับ
นอกนั้นมีอีกไหม
ไม่มีครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
โอเคง่ายไหมครับ
ง่ายครับ
โอ้เป็นไงครับ
ครับ
ทีนี้สัมภาษณ์หน่อยว่ามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับรอบต่อไปนี่เดี๋ยวจะปิดตาเราสองข้างนะครับ
ครับผม
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
80% ครับ
80%
ครับ
หลับตาเลยห้ามลืมตาหลับตาเลยครับหลับตาเลยบอกเพื่อนได้
ตามอีก ตามอีก เฮ้ย ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกนั่นแหละ นั่นแหละ ถอยอีกถอยอีกเออขึ้นขึ้นเออและ
โอเค ครับรู้สึกว่ายากไหมครับ
ความรู้สึก ก็ได้ มีความ รู้สึกสนุกสนานครับ และมีความ ได้มี ส่วนร่วมกับ คุณครูฝึกครับผม
รู้สึกมีความสุขครับ สนุกครับ
รู้สึกมีความสุขครับ แล้วก็ขำตัวเองครับ แล้วก็ มีความ ต้องแม่นยำครับ
รู้สึกงงครับตอนแรกครับ ไม่รู้เขาให้มาทำอะไรตอนแรก เล่นไปเล่นมาก็ขำตัวเองครับ ตอนจบ ยังงงอยู่เลยครับ ว่าผมมาทำอะไรที่นี่
ตอนแรกครับรู้สึกตกใจครับนึกว่าพามาทำอะไรครับ นึกว่าทำผิดอะไรบางอย่างครับที่ไหนได้ครับตกใจตอนจบครับครับผม
บ๊ายบายค่ะ